วันอังคารที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ออกหน่วยบริการโครงการจังหวัดพบประชาชนจังหวัดชุมพร หน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำปี 2566 ครั้งที่ 6 โดยบริการให้คำปรึกษา แนะนำ และเผยแพร่เอกสารประชาสัมพันธ์ ความรู้ผู้รับงานไปทำที่บ้าน แรงงานในภาคเกษตรกรรม การใช้แรงงานผิดกฎหมาย และแรงงานบังคับ ณ โรงเรียนบ้านเขาค่าย หมู่ที่ 3 ตำบลเขาค่าย อำเภอสวี จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา พูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธาน วันอังคารที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมกับชุดเฉพาะกิจตรวจสถานประกอบกิจการแปรรูปสัตว์น้ำ จังหวัดชุมพร นำโดยนายทศพล ผลอุดม รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นหัวหน้าชุด นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงานของแรงงาน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในสถานประกอบกิจการแปรรูปสัตว์น้ำ ในพื้นที่อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร จำนวน 3 แห่ง คือ 1. บริษัทรุ่งธนาอินเตอร์ฟู้ด จำกัด ประกอบกิจการแปรรูปอาหารทะเล ตั้งอยู่เลขที่ 16/2 หมู่ที่ 1 ตำบลท่ายาง มีลูกจ้างทั้งหมด 33 คน สัญชาติไทย 8 คน สัญชาติเมียนมา 25 คน 2. บริษัท ซีเฟรชอินดัสทรี จำกัด มหาชน ประกอบกิจการห้องเย็น และแปรรูปอาหารทะเล ตั้งอยู่เลขที่ 402 หมู่ที่ 8 ตำบลปากน้ำ มีลูกจ้างทั้งหมด 2,114 คน สัญชาติไทย 617 คน สัญชาติเมียนมา 1,425 คน สัญชาติลาว 68 คน สัญชาติกัมพูชา 3 คน และสัญชาติมาเลเซีย 1 คน 3. บริษัท ทัสโก้ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ประกอบกิจการห้องเย็น ตั้งอยู่เลขที่ 43/3 หมู่ที่ 1 ตำบลท่ายาง มีลูกจ้างทั้งหมด 18 คน สัญชาติไทย 11 คน สัญชาติเมียนมา 7 คน ซึ่งจากการเข้าตรวจทั้ง 3 แห่ง ไม่พบการกระทำความผิดตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องของแต่ละหน่วยงาน แต่พบการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 จำนวน 1 แห่ง คือ บริษัทรุ่งธนาอินเตอร์ฟู้ด จำกัด พบว่าไม่มีการจัดทำข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ทะเบียนลูกจ้าง และเอกสารการจ่ายค่าจ้าง ซึ่งพนักงานตรวจแรงงานจะออกคำสั่ง พนักงานตรวจแรงงานให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป ส่วนอีก 2 แห่งไม่พบการกระทำความผิด วันพุธที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เวลา 8:30 น.นางสาวสุภาลี ส่งเมืองสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางปริชาติ สกมาศ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมตรวจคัดกรองเพื่อแสวงหาข้อบ่งชี้เบื้องต้น สำหรับบุคคลที่มีเหตุอันสงสัยได้ว่าอาจเป็นผู้เสียหายจากการแสวงหาประโยชน์ด้านแรงงาน แรงงานบังคับ หรือการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในพื้นที่ตำบลวิสัยใต้ อำเภอสวี และตำบลวิสัยเหนือ ตำบลถ้ำสิงห์ อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร จำนวน 4 แห่ง จำนวนลูกจ้างรวม 98 คน มีการคัดกรองตามแบบรบ.1 จำนวน 9 คน จากการตรวจสอบ พบการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 จำนวน 1 แห่ง จะดำเนินการออกคำสั่งให้ปฏิบัติต่อไป วันพุธที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมกับชุดเฉพาะกิจตรวจสถานประกอบกิจการแปรรูปสัตว์น้ำจังหวัดชุมพร นำโดยนางสาวสุภาวดี ส่งเมืองสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เป็นหัวหน้าชุด นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงานของแรงงาน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในสถานประกอบกิจการแปรรูปสัตว์น้ำ ในพื้นที่อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร จำนวน 2 แห่ง คือ 1. บริษัทพิสมลฟู้ดโปรดักส์ จำกัด ประกอบกิจการแปรรูปอาหารทะเลเบื้องต้น ตั้งอยู่เลขที่ 11/1 หมู่ที่ 9 ตำบลท่ายาง มีลูกจ้างทั้งหมด 113 คน สัญชาติไทย 17 คน สัญชาติเมียนมา 96 คน 2. บริษัท S&D มารีนโปรดักส์ จำกัด ประกอบกิจการแปรรูปอาหารทะเล ตั้งอยู่เลขที่ 41/1 หมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งคา มีลูกจ้างทั้งหมด 294 คน สัญชาติไทย 195 คน สัญชาติเมียนมา 99 คน ซึ่งจากการเข้าตรวจทั้งสองแห่ง ไม่พบการกระทำความผิดตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องของแต่ละหน่วยงาน วันพฤหัสบดีที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เวลา 9:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน และสถานประกอบกิจการในจังหวัดชุมพร มอบทุนการศึกษา อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา และเครื่องใช้บริโภคตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยเหมือง ตำบลนาขา อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร วันจันทร์ที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ถึงวันพฤหัสบดีที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 นางสาวสุภาลี ส่งเมืองสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยคณะทำงานตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2566 เข้าตรวจประเมินสถานศึกษาแห่งใหม่ ที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมในจังหวัดชุมพร จำนวน 12 แห่ง ผลการตรวจประเมินสถานศึกษาทั้งหมด ผ่านเกณฑ์การประเมินตามข้อกำหนด